พี่น้องจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้าใกล้สิสวยแล้วมาแวะซื้อแนวกินแนวอยากนะกันเด้อจ้าข้าวเหนียวส้มตำเด้อพี่น้องนี่จ้าส้มตำรสเด็ดพี่น้องเจ้าเก่าเด้อจ้าน้องอีทกับคุณแม่เด้อจ้าคุณแม่เป็นไผคุณแม่เป็นคุณยายศรีเด้อจ้านี่ค่ะขายทุกวันเด้อจ้าขายทุกวันค่ะนี่ค่ะขายตำบักหุ่งเด้อพี่น้องตำบักหุ่งเด้อจ้าเบิ่งดูพี่น้องบักหุ่งน้อยบักใหญ่ขุลืออยู่เบิ่งดูนอนดึงงึงอยู่พี่น้องกันอิ่มแล้วเผ็ดเนาะกินตำบักหุ่งเผ็ดก็มาแวะแวะร้านเดียวกันนี่ล่ะพี่น้องป้องปายหม้องเดียวกันนี่ล่ะจ้ากินน้ำนำเด้อจ้าเด้อกินน้ำส้มน้ำหวานน้ำชากาแฟมีเบิดพี่น้องแล้วแต่ผู้สิสั่งเด้อจ้าขายคือเก่าจ้าพี่น้องบ่มีวันหยุดจ้ามื้อใดหยุดมื้อนั้นก็คือจั่งว่าอั่นบ่ได้ไปซื้อของเด้อจ้าบ่แม่นเว้านักเลงดอกเว้าความจริงนี่ล่ะพี่น้องมีฮอดน้ำผึ้งเด้อพี่น้องเด้อน้ำหวานก็มีมีเบิดแวะมาหม้องเก่าเวลาเดิมร้านเก่านี่ล่ะจ้าบ่เปลี่ยนดอกจ้าคนเก่าตำคือเก่าล่ะน้องอีทนี่ค่ะแบบนี้ล่ะค่ะรสชาตินี่นะสิเอาแบบใดนี่ค่ะพี่น้องลาบก้อยซอยใส่ใส่บีสั่งได้เด้อค่ะเด้อสั่งได้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อหือมาหือมาบ่เว้าหลายยายห้างดอกสิพาตำเป๊ะๆเนาะพี่น้องเนาะเท่านั้นก็เด้อจ้าเด้อสิไปฟานบักหุ่งขายก็เขาเจ้ามาสั่งเด้อพี่น้องเด้อ